วันนี้ครับวันนี้ฉันในเราก็กลับมาดูเกมTABSเกมบอกต่อเดี๋ยวผมจะเรียกนะครับในวันนี้นี่เราได้มาทำการเล่นตัวละครที่หลายคนขอนักขอหนานั่นก็คือ บักซูดร่างสองนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมสร้างเนาะแต่คราวนี้นะครับเราจะไม่อันนี้ให้ทุกคนดูนะครับนะเราจะไม่เอาการสร้างให้ทุกคนดูนะครับผมจะเล่นไปเลยเนาะไม่พูดมากทำเพลงนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าซูดร่างสองที่ผมสร้างมาเนี่ยจะโหดและเทพขนาดไหน เพิ่งมาเริ่มแรกนะครับไอ้ซูร่างสองต้องมาเจอกับฝูงช้างบารากักนะครับเอาฝูงช้างแบบปู บังไอ้ โอ้โหโอ้โหปล่อยชุดเดียวตายทั้งวง เป็นไงล่ะซูร่างสองผมโคตรเจ๋งไหมล่ะเฮ้ย อย่าให้กูเครียดนะเว้ย เอาละพวกเราคือเด็กแว้นวันนี้พวกเราจะฆ่าเทพเจ้ากันจัดการมัน โอ้โหเด็กแว้นโดนเด็กแว้นโดนโอ้โหโดนโดนโดนโอ้โหแต่คิดมันมีพลังอันนั้นด้วยว่ะของเบนชีนะครับนะถ้าวิ่งเข้ามามันจะลอยนะครับ อุ้ยตายหมดเลยอะเด็กแว้นกูแม่ง เอาละพวกเราสร้างกำแพงหนา8 เมตรก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟลุกไหม้สบงทุยไม่ใช่นะครับโอ้โหเด้งกลับ มึงเจอมึงไปยิงเทพเจ้าอุ้ย เทพเจ้าโดนยิงเข้าหัวนะครับนะแต่ไม่เป็นไรดีโอ้โหซูดนะครับนะเป็นไงพลังซูดเข้าไหมเข้านะครับนะโอ้โหนะครับแต่ก็ทะลุตัวคนถืออยู่แต่ก็โอ้โหดูดิดูดิ โอ้โหโคตรเท่ พลังแอะ ตาย อะไรวะ สุดกูโดนยิงตาย แม่ง มันบางนะครับนะแต่พลังแม่งโคตรเทพเลย เอาละพวกเราสร้างกำแพงให้หนาแน่นที่สุดนะครับโอ้โหโรมกับสปาร์ตาร่วมมือกันนะครับเอาละไอ้ซูดนี่มันไม่เก่งนักหรอกจัดการมันดีๆสปาร์ตา โอ้โหตายคนแรกเดียวในนัดกูโอ้ โห หมดภายใน 2-3 วิ นี่อีสปาร์ตันไหมล่ะมึง เจ้าข้าคนของข้าไอ้เทพซูดเจ้าต้องเจอข้าแอริสจัดการมันโอ้โหนี่หลบได้โอ้โหโดนฉันไม่โดนหรอกโอ้โหเอาเว้ยแอริสเดี๋ยวโคตรเก่งฮ่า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 ฆ่ามันเร็วเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าซะอีก แค่นี้ก็ยังฆ่าไม่โดนแอะแต่ถ้าโดนกูก็ตาย มึงขี้โม้อ่ะบักแอริสบักสะเด้ย เอาครับตอนนี้เรากองทัพของเทพโอดินนะครับ พวกไวกิ้งก็ได้ร่วมมือกันแล้วก็โอดินทอด้วยนะครับดูซิว่าจะสามารถสู้เทพเจ้าสู้ได้หรือเปล่าที่บ้าคลั่งในร่างสอง เอาเถอะโยนมาแล้วเว้ย ปุ้ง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 โอ้โหโดนเต็มๆนะครับแต่ก็พ่นสายฟ้าออกไปแล้วปัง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 โอ้โหโอดินกูตายปัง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 โอ้โหอย่างรวดเร็วนะครับ บ้าบอเฮ้ยยังเหลือฉันยังรอดฉันยังไม่ตายแต่กำลังจะตายเดี๋ยวนี้แหละชิบหายแล้วโอ้โหมันยังรอดมันยังรอดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหกูว่าอะไรมันต้องโดนสักดอกนะครับปล่อยมาเป็นพันขนาดนั้นดูดิโคตรเท่ โอ้โห โคตรเท่อะ โอ้ยพวกเราไอ้นี่มันร่างก๊อปปี้ของพวกเราจัดการมันก็ไม่เลยกูดูดกัญชา ไปแล้วครับผมไปแล้วสู้กับร่างสองนะครับ แบ่งเละเลย สุดแบ่งยังไม่ได้ปล่อยเลย มึงปล่อยแล้วแหละ โอ้โห นะครับ แม่ง เข้ามาเลยอย่างแกต้องเจอกับฉันได้ข่าวว่าแกตีครั้งเดียวตายใช่ไหมสายฟ้าแกมันแรงอะไรขนาดนั้นไอ้ซูดนี่โดนพลังไฟเย็นของฉันหน่อยเป็นไงอ่ะฮะกูตายไอ้สัตว์ เฮ้อเอาละก็แค่ซูดโง่ๆตัวหนึ่งที่อัปเกรดพลังมันจะได้สักแค่ไหนเชียวเฮ้ยไอ้ซูดปล่อยพลังมันดิโอ้โหปล่อยมาแล้วนะครับปาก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 ตอนนี้ไอ้หัวหน้าคอยโอ้โหโดนไปแล้วยิงไปปีนะปอปาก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 ตายหมดเลยมันตีครั้งเดียวตายประเด็นเนี่ยมันตีแรงอะไรขนาดนั้นวะไอ้บ้านี่ เอาละคราวนี้ผมจะเอาฝูงแรปเตอร์200ตัวลุมงับคอแม่งเลยนี่โอ้โหยิงไปแล้วเครื่องกูกระตุกด้วยนะครับนะผมดูดิดูดิมันมีพลังบัญชีด้วยนะครับนะบัญชีเงินโอนฝากถอนไม่ใช่นะครับบัญชีนะครับนะเอาละ โอ้โหดูดิดูดิมันเป็นลูกโซ่ไงดูดินะครับมันเด้งจากไอ้นี่นะครับนะไปโดนไอ้ด้านหลังต่อ วิว วิวโอ้โหดูดิกระจายนะครับนะมันเป็นลูกโซ่ครับโอ้โหปล่อยทีอยู่อ๋อพลังข้าไปกินไส้พวกสัตว์เดรัจฉานฉันสร้างพวกแกมาฉันก็ฆ่าพวกแกได้ ก็ได้เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว ตาย ไอ้เสื้อ ผมว่านะซูร่างสองแม่งโคตรโหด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 จริงๆอ่ะอ่านดูเจอรถถังสหรัฐอเมริกาเลยอ่ะตูมยิงไปทีนึงนะครับซูตายไหมไม่ตายนะครับดูแม่งปล่อยตายฟ้าโอ้ เอาไปกินโอ้โหกูตายก็ได้นะครับซูดบอกมาเยอะขนาดนี้พ่อมึงตาย <laughs> แม่ง อานุเกโดตูเดโดอานุกาซูเดกูร้องเพลงวันพีชทำไมเจ้าด่าชนไปแล้ว เฮ้ยชนไม่ปิวนะครับซูดเอาดิแต่มันก็ตายนะครับนะตายด้วยหมัดของซุปเปอร์ชาวนาซุปเปอร์ชาวนาเนี่ย ได้พลังจากการตีตาตียายมานะครับนะมันเลยโค่นโหดกระโดดทีมนะครับฆ่าซูร่างสองได้อย่างสบายเฮ้ยนี่มันท่ามวยปั้ม headlock นี่หว่านะครับนะเอ้ยไม่ใช่ headlock เขาเรียกว่านะ เอกเลขล็อกอะนะครับนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ะขาร็อกท่าขาร็อกนะครับนะ มันท่ามวยปั้มอะแบบตบพื้นโอ้ฉันยอมแพ้แล้วซูดบอก <laughs> มันคือท่าล็อกขาท่านผู้ชม อย่างแกต้องเจอกับฉันเจ้าซูดเอาละตอนนี้ซูดร่างสองมาเฮ้อข้าไม่กลัวเจ้าแล้วตอนนี้พลังข้าเหลือล้น โอ้โหดูดิ หัวดิ่งนำฟ้าตูมดอกทีหนึ่งตายก็ได้ นะครับ แม่งเป็นร่างสองก็ยังแพ้เขาอยู่ดีเนาะ เอาละพวกเราฆ่ามันด้วยพลังเดขาคณิต
เอาละซูดบอกแกเข้ามาเลยพลังแกมันเป็นแค่พลังของมนุษย์โง่ๆนี่ไป
ช่วยกูด้วยกูกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้วโอ้โหโดนนะครับนะแต่ก็โอ้โหซูดก็ยิงทันนะครับเพราะว่าสายฟ้ามันกระจายได้เร็วกว่าครับนะถึงตัวเองจะกลายเป็นป๊อปคอร์นก็ตามเถอะ <laughs> ดูดิเฮ้ย นี่ขานะครับ มันโตส่วนไหนวะเนี่ยนะครับส่วนหัวเอาวะนะครับ
อย่างแกสายฟ้าต้องเจอฉันเจ้าสูด
จัดการมันปิกาจูลูกพ่อ <laughs> ได้เลยครับ ผมคิดถึงรัตทุยครับพ่อ
แกค่อยถึงคิดถึงตอนนี้เราต้องจัดการมันให้ได้ก่อนไอ้เฮ้ยกูตายอีกแล้วแม่งเอ้ยทางเกชิ
อ้าวปิกาจูตายตาม ไอ้สัส อ่ะงั้นไม่เป็นไรกูเรียกแค่ปิกาจูมาแล้วกัน
ปิกาจูครับเป็นไงนะครับตอนนี้สายฟ้าไปตูมตูมตูมเจอ combo นะครับแต่ซูดก็ไม่สะทบสะเทือนนะครับนะ
ไม่สะทบเตี่ยมึงนี่หายไปเลยนะครับ ตายนะครับนะเจอแก๊งปิกาจูน้อยซ่าจากโปเกมอน ฆ่าตาย
เอาละเจอกับฮักบัสเตอร์แล้วกันฮักบัสเตอร์บอกไม่มีอะไรทะลุเหล็กไหลฉันได้สายฟ้ายิ่งเพิ่มพลังให้ฉันนั้นมีพลังยิ่งขึ้นเหมือนไอ้ทอที่มันปล่อยสายฟ้าใส่ฉันไงล่ะฮะแกปล่อยมาใช่ไหมพลัง
โอ้แม่งทำไมไม่เป็นเหมือนในหนังวะ
ตายนะครับโดนสายฟ้าซูสายฟ้าซูแรงเกินไปนะครับนะ
ตายเลยเรียบร้อย
โอ้โหโหเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับซานต้างั้นเหรอไอ้เบือกเอาละซานต้าปล่อยของ
ปล่อยของกูบอกให้ปล่อยไม่ปล่อยมึงตายนะซานต้าโอ้โอ้โอ้ โอ้
ซานต้าบอกข้าไประดับ cosmic นะเว้ยเฮ้อ
ไม่อ่ะ กูกำลังจะพูดไม่ตายง่ายๆแล้วมึงก็มาตายต่อหน้าตอนนี้กูกำลังจะพูดเนี่ยนะ เอาใหม่นะครับผมต้องให้มันอยู่ใกล้ๆนะครับมันจะได้ปล่อยของขวัญทันนะ
เอาละปล่อยไปจุ่มมาแล้วของขวัญของขวัญมาแล้วของขวัญมาแล้วของขวัญมาแล้ว
ของขวัญจากพระเจ้าโอ้โหโดนตายตายแม่งเอ้ยกูเกิดมากูก็ตายแล้วแม่งเอ้ยซานต้ามึงเรียกกูมาครับ
เฮ้ยแกต้องเจอฉันสตาร์แพลตินัม โอ้โหสูถึงกับงงเฮ้ยมันโดดไปไหนแล้วเฮ้ยแกหายไปไหนของแกเนี่ยเฮ้ยมันอยู่นี่เองเหรอเฮ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยอ้าวเหี้ยหายตายไปแล้ว
เอาละครับขอใหม่นะครับตะกี้นะเกิดจากความผิดพลาดนะครับสตาร์แพลตินัมตกไปนะครับ โดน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 เป็นไงแอะตาย
ฉันเคยได้ข่าวแกนะแกชื่อไอ้ปื๊ดใช่ไหมพลังตีพ่อตีแม่ใช่ไหมที่ทำให้แกเก่งขนาดนี้โดนสายฟ้า
เอ้าหุ้ยทำไมไอ้ปืนกูเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ไอ้ปืนแม่งโอ้ย แม่งยังกับเด็กโขก <laughs> ไอ้ปืนยังกับเด็กโขกโอ้โดนสายฟ้าไปนะครับเป็นไรไหม
โอ้ไอ้ปืนบอกกูไม่เป็นหรอกพลังตีพ่อตีแม่ฉันนี่ โอ้ยเฮียไอ้ปื๊ดโคตรโหดไอ้ปื๊ดชนะสุดได้รับพลังไม่เป็นไรด้วยนะครับนะของจริงนะครับไอ้ปื๊ดมันคือมันโคตรอึดไงประเด็นนะครับเลือดมันเป็นหมื่นนะฮะโอ้ยสู้นะครับที่ว่าตีครั้งเดียวตายหมดทุกตัวเนี่ยแม่งก็ยังไม่เข้าไอ้ปื๊ดพลังตีพ่อตีแม่นะครับนะและไอ้ปื๊ดตัวใหญ่เลยโคตรเท่เลยตะกี้นะครับเราแม่งโดดอย่างกับเด็กโข่งครับสู้แพ้นะครับนะศึกนี้ แพ้ของตัวละครช่องพัสสุนะครับนะ เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับเราทีมฟอร์เตสตั้ง6ตัวนะครับนะแต่ที่จริงมันมีมากกว่านี้นะครับนะเอาละแต่ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับนะเพราะว่า Engineer กับ Medic ไม่มานี่โอ้โห Scout โอ้โหหมุนตัวได้โคตรเท่แต่ก็ไม่ทันนะครับตายไอ้สัตว์แม่งหมุนซะเท่เลยนี่มาแล้วโอ้โห ไม่นะโอ้โหเดโบแบกูสั่นโดดเข้าไปแบบเท่ๆโอ้โหแต่พวกกูก็ไม่ใช่ย่อยนะเว้ยพวกกูก็อึดพอสมควรนี่เฮ้อสายฟ้างงๆแกทำฉันไม่ตายหรอกนี่โดนยิงไปนะครับตอนนี้โกรธแล้วเอ้ายังไม่ได้ใช้ตอนโกรธเลยไอ้ทุยนะครับโอ้นะครับทีฟอร์เตสแม่งตายทั้งแก๊งนะครับนะ เอาครับต่อมานะครับจบกันไปด้วยเราคองกับก็อดซิลล่านะครับซึ่งท่านผู้ชมเห็นมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตัวมันใหญ่เกินนะครับนะมันเลยเป็นบ้าอย่างนี้นะโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหโกรธแล้วเว้ยเฮ้อแกก็ทำอะไรช็อตทั้งสองตัวนี้ครับเลือด 5,000 นะครับนะโอ้โหตอนนี้โกรธนะครับแสดงว่าเจ็บมากนะครับโดนซูดปล่อยครั้งเดียวนะครับนะโกรธเลยแสดงว่ามันเลือดโอ้โหเลือดลดเลยเยอะนะครับนะ ตายนะครับนะ โอ้โหคองกูตายเลยนะครับนะพลังมันแรงมากอะเจ้าซูดอะนะครับซูดร่างสองที่ท่านผู้ชมขอนักขอหนากันเนี่ยคือโคตรโหดนะครับพลัง เป็นไงกันบ้างนะครับในการเล่นซูดร่างสองที่ท่านผู้ชมขอนักขอหนาทึ่งผมก็สร้างออกมาได้โคตรบ้าบอเลยนะครับนะปล่อยพลังโอ้โหได้มากกว่าที่เดิมเคยดูดิโอ้โหดูดิว้าวโอ้โหรามไปโคตรเท่นะครับนะก็ต้องจบไปเป็นท่านี้แหละนะครับนะในการเล่นซูดร่างสองของเรานะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายวันนี้จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ